เรื่องเนี้ยผมให้แบบว่าสิบเต็มสิบเลย ถ้าไม่ฮาเนี่ยนะผมจะเลิกทำคลิปลงแล้ว มันมีนักเดินทางทั้งหมดอะสามคนเว้ยเข้าไปในป่าลึกเลย ไปเจอกับคนป่าชนเผ่าที่แบบเป็นคนเผ่ากินคน จับไปไปเจอกับหัวหน้ามัน ทีเนี้ยบังเอิญหัวหน้ามันอะเป็นวันเกิดมันเว้ยหน้าชนเผ่าก็เลยบอกว่า วันเนี้ยเป็นวันเกิดข้าข้าไม่อยากฆ่าคนกิน วันนี้ข้าก็เลยอยากให้พวกเองอะออกไปหาผลไม้มาให้ข้าคนละสิบลูก เสร็จแล้วกลับมา เออ ทีเนี้ยไอ้พวกพวกนักเดินทางทั้งสามคนก็ออกไปหาผลไม้กัน คนแรกก็กลับมาได้มะม่วง คนที่สองกับคนที่สามยังไม่กลับนะหาอยู่ เออคนแรกมันกลับมามันได้มะม่วง เสร็จแล้วไอ้หัวหน้าชนเผ่าอ่ะมันบอกว่า เออ เดี๋ยวเองทำตามที่ข้าบอก ถ้าเองทำได้ เองจะไม่ถูกฆ่า แต่ถ้าเองทำไม่ได้ เองจะถูกฆ่าที่ของข้าไม่ยาก คือ เองเอาลูกมะม่วง เออ เอาลูกที่เองเก็บมาทั้งสิบลูกอ่ะ ยัดเข้าไปในตูดถ้าเองยัดเข้าไปได้ เองรอด ถ้าเองยัดไม่ได้ เองไม่รอด คือการยัดเข้าไปอ่ะ เองต้องห้ามทำสีหน้าด้วย หน้าเองต้องตึงปกติ ห้ามยิ้มหัวเราะห้ามอะไรทั้งนั้น รู้เรื่อง เองทำได้ เองรอด เสร็จแล้วไอ้นักเดินทางคนที่หนึ่งก็ยัดเข้าไปหนึ่งลูกปุ๊บ ลูกที่สองอ๋อไม่ไหว แล้วหัวหน้าชนเผ่าจับมันไปฆ่าเรียบร้อย เสร็จแล้วคนที่สองมาได้ลูกเบอร์รี่มาสิบลูกไอ้คนที่สองกลับมาฟังที่หัวหน้าชนเผ่าเล่าให้ฟังเข้าใจละก็ทำตามยัดเข้าไป ลูกที่หนึ่งลูกที่สองไปจนถึงลูกที่เก้าก็กำลังจะยัดลูกที่สิบเลย เสร็จแล้วมันหัวเราะขึ้นมา หัวหน้าชนเผ่าไม่ผ่านฆ่าเสร็จแล้วอ่ะไอ้บนสวรรค์มันก็จะมีไอ้คนที่หนึ่งขึ้นไปก่อนแหละเนี้ยก็ไอ้คนที่หนึ่งก็เลยถามไอ้คนที่สองว่า เอ็งเอ็งจะขำทำไมวะ ทั้งๆที่อีกลูกเดียวเองก็รอดตายแล้วไอ้คนที่สองก็เล่าให้คนที่หนึ่งฟังว่า ไม่ขำได้ไง ก็ไอ้คนที่สามอ่ะ <laughs> มันถือทุเรียนมา <laughs> จะยัดเข้ายังไงเราไอ้บ้าเป็นไงสิบเต็มสิบ